ชาวราศีเมษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องใดบ้าง พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ เรามารับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ชาวราศีเมษที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ ไพ่ท่านท้าวทศรถเป็นคนมี sixth sense สัมผัสค่ะ เป็นคนดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดวงแข็งแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มักจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่เสมอนะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณน่ะ ส่วนมากเขาจะแพ้ภัยไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ไง ไพ่พระอินทร์ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดี โดยเฉพาะคนที่ชอบช่วยเหลือสังคม จิตใจอบอ้อมอารี มีเมตตาสงฆ์และสนใจในเรื่องของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ค่ะ ไพ่ท่านท้าวทศรถยังหมายถึงในช่วงวาระบุญส่งผลเนาะ หรือเป็นคนที่แบบดวงดีมีโชคมีลาภอะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงนะ อืม มีโอกาสที่จะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ หลายท่านก็น่าจะได้ลุยไปแล้วค่ะ ทำไปแล้วด้วย ถ้าทำงานประจำ หลายคนอยู่ในระดับหัวหน้าผู้นำค่ะ แต่ถ้าทำอาชีพอิสระ ถือว่าธุรกิจที่คุณทำค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างสูง สามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการบริหาร เหน็ดเหนื่อยกับการให้ความรู้ เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จค่ะ เทพจันทร์นะคะ อ่า อาจจะเป็นช่วงที่คุณพยายามที่จะแบบบุกเบิกเนาะในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีหรือรูปแบบงานออนไลน์ อ่า ไพ่ใบนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามอาหารเครื่องดื่ม งานศิลปะ งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในเรื่องการงานของชาวราศีเมษในปี หกแปด นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่พระโคนันทิ ไพ่กุมารทอง ไพ่หนุมานกับนางเบญจกาย หลายท่านเป็นคนที่เหนื่อย เสียสละทำงานหนักเพื่อคนรอบข้างอยู่เสมอนะคะ แล้วก็หลายท่านก็เป็นคนที่มักจะอาสา อาสาเจ้านายหรือช่วยเหลือคนรอบข้าง ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระ ถ้าเป็นอาชีพอิสระ บ่งบอกถึงคนที่พัฒนาความรู้อยู่เสมอ อ่า ถ้างานบริการ คือเป็นธุรกิจบริการที่มีคนรัก มีลูกค้ารัก บริหารจัดการได้เป็นอย่างดี การค้าการขาย ถ้าในช่วงนี้คุณรู้สึกว่า มันประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็จริง แต่ว่ารายได้ค่ะ ยัง ยังไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ไพ่พระแม่ลักษมีเนาะ คือในชุดเนี้ย น่าจะกำลังที่จะพยายามบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือศึกษาหาความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับระบบ การตลาดออนไลน์ ระบบขนส่ง รวมถึง พัฒนาความรู้เพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจ เพื่อที่จะมาต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจ ถ้าในเรื่องของการงานนะ อาชีพอิสระถือว่าโดดเด่นค่ะ แต่ถ้าทำงานประจำก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ปัญหา เหน็ดเหนื่อยกับการช่วยเหลือลูกน้องบริวาร เหนื่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ ในเรื่องของการเงินปี หกแปด นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่รจนากระสังทองจะมีการปรับเปลี่ยนนะ โอ้โห ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชค จะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนกับว่าเป็นการสิ้นสุดอะไรแบบเก่าๆแล้วค่ะ คุณจะไม่ทำอะไรแบบเดิมๆอีกแล้ว คุณจะปรับเปลี่ยนใหม่ และเป็นการปรับเปลี่ยนที่ได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดอะค่ะ ปาฏิหาริย์การเงินค่ะ ราชาโชค โชคลาภปาฏิหาริย์ ชุดนี้ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากความฟลุกอยู่แล้วค่ะ ไพ่พระอินทร์ ไพ่พระอรุณเทพบุตร คุณบุกเบิกไปแล้ว คุณลุยไปแล้ว แล้วอะไรที่มันเกิดปัญหาเงี้ยค่ะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้ย่อท้อ คุณไม่ได้วิตกกังวล แต่คุณโฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเองเลย การเรียนรู้เลย การปรับเปลี่ยน การทำอะไรที่ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วมันก็บรรลุเป้าหมายตามนั้นจริงๆด้วย ในเรื่องของการเงินนะคะ จัดว่าปังมากค่ะในปีนี้ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพิฆเนศ ถ้าใครติดขัดในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง การลงทุนหรือการทำธุรกิจ อาจจะได้ในเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เป็นไพ่นารีอุปถัมภ์เนาะ พี่สาวได้ คุณแม่ได้ หรือภรรยาช่วยเหลือส่งเสริมได้ อ่า เราถามในเรื่องของการเงินชุดนี้สรุปว่าการเงินดีค่ะ การเงินปังมาก ปีนี้บรรลุเป้าหมายค่ะ วาระบุญส่งผล บางท่านก็มีโชคลาภปาฏิหาริย์นะ บางท่านก็เป็นโชคลาภปาฏิหาริย์ค่ะ คำว่าโชคลาภแตกต่างกันไปนะคะ บางคนเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชค บางคนเป็นในเรื่องของโชคลาภการค้าการขายการทำธุรกิจ ธุรกิจปังยอดดีอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยใบเนี้ยเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ โชคลาภการค้าการขายทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสาย ออเดอร์มารัวๆยอดปังอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีเมษ คนโสดในปีนี้เป็นอย่างไร ความรักก็ ยังมีอุปสรรคยังมีคู่แข่ง ความรักยังต้องเลือกอยู่ บางคนก็เป็นคนที่แบบว่า มั่นใจในตัวเองสูงในเรื่องของความรัก ถ้าจะรักไม่ต้องใช้เหตุผลเยอะ ใช้ความรู้สึก ถ้าใครมีความรักเป็นลักษณะนั้นเนาะ ก็อาจจะมีคู่ยากนิดนึง คือมันจะไม่ตอบโจทย์อย่างเงี้ยค่ะ อืม ไพ่พระพรหมฤาษี หลายท่านไม่ได้สนใจเรื่องความรักค่ะ โฟกัสที่เรื่องการงาน การเงิน ความมั่นคง การทำธุรกิจ ความสำเร็จ การงาน การเงินมาเป็นที่หนึ่ง ความรักเป็นที่สองรองลงมา บางคนก็คือแบบ โนสน โนแคร์เลย มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีความสุขกับการเรียนรู้ มีความสุขกับการปฏิบัติธรรม สร้างบุญ สร้างกุศล ทำมาหากิน ทำงานหาเงิน เพราะคุณมีความเชื่อว่าถ้าการงานดี การเงินดี เดี๋ยวความรักดีๆก็จะมีมาเอง แล้วถ้าจะมีทั้งทีอะค่ะ คุณก็คาดหวังจะได้เจอคู่รักที่ดี คู่ที่มีศีลเสมอกัน คนโสดคุณจะได้เจอไหม มีทางเลือกสองทาง คนโสดคุณจะได้เจอไหม ความรักที่ดี ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พระนารายณ์ท่านมีคู่แท้นะคะ ท่านมีคู่แท้ ถ้าจะมีทั้งทีก็ต้องมีคนที่ดีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแล้วไม่ดีคุณเลือกเป็นโสด คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว พระนางสุพรรณมัจฉาความรักที่ดีมีค่ะ จะมาในรูปแบบเพื่อนหรือความใกล้ชิด คนที่มีความใกล้ชิดเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกัน มีโอกาสเป็นคู่รักที่ดีได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคต แต่ถ้าใครที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ มีคู่ที่ดีค่ะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข แล้วก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา บางท่านก็เป็นครอบครัวใหญ่ มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายรวมอยู่ด้วยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุขค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ไพ่พระนางเบญจกัลยาณี การทำบุญใส่บาตรด้วยข้าวปลาอาหาร คุณเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณงามความดี ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ท่านรับรู้ได้ว่าคุณเนี่ยเสียสละ ทำงานหนัก แต่ว่า คุณทำได้แบบมีความสุขอะค่ะ แบบชิลๆอะอ่าทำให้ชีวิตของคุณนะคะมันมันมีความสุขเป็นคนที่มีพลังบวกเยอะค่ะ หลายท่านหน้าเด็กด้วย เนี่ยพระเทวพระเทวฤาษี พระพรหมฤาษี ในชุดนี้หลายท่านมีครูบาอาจารย์เป็นปู่ฤาษีค่ะ เคารพนับถือพระพรหม ปู่พระอินทร์ ครูบาอาจารย์สายบูรพกษัตริย์ พระแม่อุมา พระแม่ทุรคานะคะ พระแม่ปรวตี พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดเต็มมากเลยค่ะบ้านนี้ ครูบาอาจารย์เยอะ รวมถึงบางท่านก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารคือคุณเป็นคนดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ บุญกุศลที่คุณทำทุกรูปแบบค่ะ คุณถวายกุศลให้ครูบาอาจารย์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านด้วย แล้วตัวคุณเองค่ะ สิ่งที่คุณได้รับกลับไปเนาะ ความร่มเย็นเป็นสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย ใครคิดร้ายคิดไม่ดี เขาแพ้ภัยไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็มาจากความมุ่งมั่นความขยันของคุณด้วยค่ะ นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ปังมากในเรื่องของการเงินค่ะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดเต็มมากค่ะ เป็นบ้านที่มีครูบาอาจารย์ค่ะ แล้วก็เป็นสายปฏิบัติ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาฟังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้สมหวังดั่งคำทำนายค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ